เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้มาในเซิร์ฟเวอร์ จี บี ก็มีตัวได้ Super EZA ตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์เราก็คือ Gotenks สาม เขียวตัวนี้นะครับได้ Super EZA แล้ว ซึ่งตามหลักก็คือเป็นตัวที่สองนะที่ได้ Super EZA ในเกม Dokkanbattle เกมนี้ แต่ถ้านับว่านับในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมันคือตัวละครที่สี่ ที่ได้ไปต่อในแง่ของการ Super EZA เพราะตัวแรกก็คือโกสามตามมาด้วยบูเด็กเนาะแล้วก็โกคูแบ็กแล้วก็เนี่ยครับล่าสุด Gotenks สาม เดี๋ยวมาลองดูว่า Gotenks สาม หลังจาก Super EZA เนี่ยจะแรงขึ้นมาแค่ไหนนะมีความสามารถอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของทีมที่ผมใช้ในการเล่นด่าน Super EZA ของมันเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปทางซ้ายของคลิปแล้วกันว่าผมใช้ทีมไหนในการผ่านจะได้ดูเป็นแนวทางได้นะครับนะก็โอเคครับมาเริ่มดูกันเลยหลังจากทำการ Super EZA เนาะก็ความสามารถ passive เนี่ยก็จะเปลี่ยนอย่างแน่นอนแต่ว่าไม้ตายไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่เพื่อคนที่ไม่เคยมีตัวละครตรงนี้หรือว่าจำไม่ได้แล้วมาลองเช็คเอฟเฟกต์ไม้ตายกันสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าไม้ตายเนี่ยก็ เอ่อมันจะมีอยู่สามรูปแบบนะก็คือแบบที่ว่าคุณเก็บแค่เก้าคิ แล้วก็สิบเอ็ดคิแล้วก็สิบสองคิมีสามท่านะท่ามันเยอะมากท่าแต่ละท่าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณเก็บเกียรติไม้ตายที่เท่าไหร่ถ้ายิงไม้ตายที่เก้าคิหรือว่าต่ำกว่าเนาะก็จะเป็นการเพิ่ม damage ตัวเองที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แต่ถ้าคุณตีสิบเอ็ดคิหรือว่า เอ่อสิบเอ็ดคิเลยเนี่ยแบบสิบเอ็ดคิเด๊ะๆเลยนะครับ ก็จะ ตีเพิ่ม damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ก็คือจะ damage สูงสุดแล้วอันเมื่อไอ้ท่าเมื่อกี้ผมพูดผิดนะถ้าเก้าคีเนี่ยก็คือต้องเก็บเก้าคีอย่างเดียวถ้าต่ำกว่าก็คือจะไม่ได้ไม้ตายแล้ว นะฮะมันจะได้ไม้ตายตรงช่วงที่เก้าคีขึ้นไปประมาณนั้นอ่าแล้วก็ต่อมาไม้ตายแบบสิบสองคีก็คือเต็มหลอดเกรดท่าไม้ตายเนาะจะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนอกจากลด defense ของฝ่ายตรงข้ามแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอยากให้มันแรงเต็มที่เนี่ยอยากได้ผลดีสุดก็คือต้องยิงท่าสิบเอ็ดคีนะครับถ้า Gotenks ยิงท่าสิบเอ็ดคีเนี่ยจะ damage แรงสุดแล้วเพราะว่าเป็นการเพิ่ม damage ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ดังนั้นการเล่นของมันก็คือโฟกัสกับการเก็บบอลเฉพาะเลยให้ได้สิบเอ็ดคิเพราะถ้าเกิดว่าสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปเนี่ยก็จะไม่แรงเต็มที่นะครับประมาณนี้ ทีนี้ความสามารถ passive เนาะ passive เนี่ยจะมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense มาให้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการบวก เอ ที เค นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ Defense อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายเป็นการบวกหลังยิงที่เยอะมากๆและบวกทั้ง เอ ที เค Defense เลย เอ ที เค เนี่ยจะเยอะมากแม่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังยิงถือว่าโคตรสูงแล้วก็สามารถ support ได้ด้วยนะครับมันจะมีการ support ให้กับตัวละครฝ่าย super class เนี่ย defense บวก สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝ่ายของ Extreme Class เอ ที เค บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn แรกที่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเข้า turn มา ก็จะแปลกๆหน่อยที่ว่ามัน sup ตัวร้ายไปสาย damage แต่ว่าตัวดีเนี่ย sup defense แทน คือมัน sup ทั้งสองฝ่ายนะ ไม่ได้ sup เฉพาะของฝ่ายตัวดีหรือฝ่ายตัวร้าย sup ทั้งสองอย่างเลย เพียงแค่ว่าตัวร้ายได้ damage ตัวดีได้ defense ประมาณนี้ ก็ถือว่าแปลกนะผมว่า ผมว่ามันควร sup ให้เฉพาะตัวดีไปเลยอ่ะ มันคือ Gotenks สามอ่ะ มันเป็นตัวดีนะเว้ย ไป sup ตัวร้ายทำไมวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องยังไงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ความสามารถต่อมาเนี่ย มันจะมีการบวก เอ ที เค Defense นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเก็บคิที่ สิบเอ็ด คิหรือว่าต่ำกว่านะเห็นไหมว่าถ้าคุณ limit คิไว้ที่ สิบเอ็ด คิเนี่ยไม่ได้เกินกว่าไป สิบสอง หรือว่าอะไรเนี่ย มันจะได้พลังเพิ่มเติม แล้วก็ต่อมาเนี่ยมันจะมีการได้รับ เอ ที เค Defense นะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีที่ทำได้นะครับ จะตีแบบไม้ตายหรือว่าตีธรรมดาก็นับหมดเลย ยิ่งโจมตียิ่งเก่ง ซึ่ง เอ ที เค Defense เนี่ยบวกตันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องตีไปก่อน สาม ครั้ง จะตีแบบธรรมดา หนึ่ง ครั้ง ไม้ตาย สอง ครั้งก็ได้หมดนับหมดเลยนะครับ ถือว่าไม่ได้เก็บยากเกินไปนะ เก็บ passive สามรอบเอง เอ ที เค Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งก็ครบแล้วประมาณนั้นนะครับ ความสามารถต่อมาจะเกี่ยวข้องกับการเก็บ สิบเอ็ด คิอีกแล้วนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าเพื่อนใน turn เนี่ยทำการเก็บลูกแก้วในสนามไปแล้ว จะบวกโอกาสคิให้กับตัวละครนี้นะครับ ก็คือโอกาสคิให้ Gotenks เนี่ยบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับการป้องกัน damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน turn ถ้าเกิดว่าตัวละครนี้นะครับเก็บคิที่ สิบเอ็ด คิ อันนี้คือความสามารถเฉพาะ สิบเอ็ด คินะ ถ้าคุณเก็บ สิบสอง คิหรือว่าเก็บแบบ สิบ คิอย่างเงี้ย มันจะไม่ มันจะไม่มีผลอะไรเลย มันบังคับแบบเฉพาะ สิบเอ็ด คิเท่านั้น คือตัวตัวเลขตายตัวเลย ถ้าคุณเก็บ สิบเอ็ด คิเนี่ย ตัวเนี้ยได้ผลทุกอย่างเต็มที่เลย ทั้งการ damage ทั้งโอกาส critical ที่เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับว่าดีมากๆ ดังนั้นเนี่ยบังคับที่แบบว่าเป็นตัวละครต้องพยายามเก็บ สิบเอ็ด คิให้ได้ เอาจริงๆแล้ว พอ buff แม่งคุ้มค่าคุ้มราคาเหลือเกินนะฮะ ความสามารถต่อมาเนี่ย มันจะมีโอกาสหลบติดตัวที่ High Chance นะครับ หลบได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บคิที่ สิบสอง คินะครับ คุณยิงแม้ตาย สิบสอง คิไปแล้วเนี่ย โอกาสหลบจะบวกเพิ่มเติมไปอีก อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่อให้คุณเก็บ สิบเอ็ด คิไม่ได้เนี่ย จังหวะไหนคุณอยากเป็นทางสายป้องกันสายเอาตัวรอด คุณก็เก็บ สิบสอง คิไปเลย ก็คือแบบ เอ่อ ไม่สนเรื่องของพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเน้นเอาตัวรอดเป็นยอดดีไว้ก่อน ก็คือเก็บ สิบสอง คิโจมตีไม่ตาย สิบสอง คิไปเลย ก็เท่ากับว่าจะเป็นตัวละครที่แบบเน้นหลบผิวไปเลย โอกาสหลบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เยอะกับพวก ยู ไอ ด้วยซ้ำตรงนี้ ดังนั้นก็คือ ตัวละครนี้ต่อให้บังคับเก็บ สิบเอ็ด คีเพื่อแรงเต็มที่แต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะว่าคุณอยากให้มันเป็นตัวละครแนวไหนถ้าคุณอยากให้มันทำ damage แรงๆคุณหาเวลาหาจังหวะเนี่ยบังคับให้มันกินบอลได้ สิบเอ็ด คีแต่ถ้าคุณอยากให้มันแบบเน้นหลบอะไรอย่างนี้เอาตัวรอดไว้ก่อนก็เก็บ สิบสอง คีไปเลยนับว่าดีมากนะครับสามารถเลือกเล่นเองได้แต่ผมว่ามันอาจจะยากไปหน่อยที่ว่ามันต้อง สิบเอ็ด คีเป๊ะๆอย่าง สิบสอง คีเนี่ยทำได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม้ตายมันตันที่ สิบสอง คีแต่การต้องที่ต้องแบบต้องมานั่งเก็บ สิบเอ็ด คีเป๊ะๆเนี่ยมันอาจจะดูเก็บยากไปหน่อยนะ เพราะว่าจังหวะนี่ต้องเป็นใจมากลูกแก้วต้องเป๊ะเอ่อ turn ต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป๊ะระดับหนึ่งก็เดี๋ยวไปลองดูว่าตอนเล่นจริงเนี่ยมันจะทำได้ง่ายหรือเปล่าสำหรับการเก็บลูกแก้วให้ได้แบบเกรดไม้ตาย สิบเอ็ด คินะฮะก็นี่แหละครับนี่คือความสามารถทั้งหมดของ Gotenks สาม หลังจาก Super EZA นับว่าดีมากๆนะครับเป็นตัวละครระเบิด damage แบบนิวเคลียร์ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณ เก็บ สิบเอ็ด คินะฮะอีกแล้ว <laughs> การอัพเส้นทางของ Gotenks นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าอัพเบิ้ลนำละกันเบิ้ลนำและคีตามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกิน สิบเอ็ด คิมันก็ได้ตัวของการตี critical ง่ายขึ้นอยู่แล้วแต่ก็ต้องย้ำว่าการกิน สิบเอ็ด คิเนี่ยเก็บลูกแก้วเกรด สิบเอ็ด คิเนี่ย มันไม่ได้ทำกันได้ทุกรอบแน่นอนมันมันใช้จังหวะมากๆนะแบบ fix เลยอะ fix จัดๆดังนั้นการที่คุณจะเผื่อคีให้มันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเผื่อจังหวะไหนแบบเออเน้นเอาตัวรอดไปเลยตี สิบสอง คีเอาแล้วก็ลุ้นคีจากตรงนี้ได้ก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าต่อให้ เก็บเกรดไม้ตาย สิบเอ็ด คีแล้วดีสุดก็จริงอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่คุณจะทำได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเบิ้ลนำแล้วตามด้วยคีก็น่าจะโอเคเพราะอย่างน้อยผมยังคิดว่าถ้าได้ติดเบิ้ลเนี่ยต่อให้เป็นเบิ้ลธรรมดาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครมันเองได้บิวอัพเร็วขึ้นนะมันต้องการบิวอัพก่อนต้องการโจมตีครบสามครั้งเพื่อให้มันได้ เอ ที เค Defense เต็มที่นั่นเองนะประมาณนี้นะครับลิงก์ก็อัพมาอยู่เหมือนกันลิงก์เวลแปดเวลสิบนะครับไปลองเล่นกันดีกว่าว่า Gotenks สามเนี่ยจะเก่งแค่ไหนในทีมนี้ทีมโกคูสาม Golden Week นะฮะทีมนี้นี่คือตัวละคร Super EZA สามตัว โคตรเยอะ นี่ครึ่งหนึ่งของตัวละคร Super EZA ในเกมปัจจุบันเลยนะเนี่ยบอกให้จัดไปลุยครับมาครับก็เจอกับด่านบูฮังเลโซนเนาะเหมาะกับทีมเข้ากับทีมดีใช้ทีมบูซาก้าเจอกับบูฮัง แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีเสียงรบกวนอย่างเช่นเสียงฝนเข้ามาก็แน่นอนนะว่าฝนที่บ้านผมแม่งตกแล้วนะครับ คือแบบจะรอให้ฝนหยุดก็ไม่ได้นะ มันตกนานมากช่วงนี้ฝนตกกันไหม ตกมาสองวันแล้วนะของบ้านผมเนี่ย นะครับมาโอ้ซิลไม้ตาย มันซิลไม้ตายถูกคนนะเนี่ยมันซิล Gotenks นะครับอุตส่าห์ turn สวยมี sup มีคู่ลิงก์เออแย่ชะมัดเลยถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงต้อง คือข้อเสียคือพอโดนซิลไม้ตายเนี่ยมันทำเงื่อนไขการตีไม้ตายแล้วหลบจากการที่ว่าคุณเก็บสิบสอง Ki ก็ไม่ได้นะเพราะว่าใน passive เขาเขียนว่าถ้าจะบวกโอกาสหลบเพิ่มเติมอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องตีไม้ตายสิบสอง Ki ก่อน พอ gotenks โดนซิลเนี่ยความเก่งของมันหายไปเลยเพราะว่าความเก่งของมันมาจากหลังโจมตีไม้ตายล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหลังยิงหรือว่าอะไรก็ตามอันนี้แย่ชะมัด เอาเป็นว่า ลองเสี่ยงละกันอย่างน้อยเนี่ยมันยังมีโอกาสในการหลบติดตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังลุ้นหลบได้อยู่นะต่อให้คุณไม่ต้องโจมตีอะไรเลยก็ตามก็มีโอกาสในการหลบติดตัว high chance ก็มาดูกันว่า จะทำการหรือไม่ทำการไอเทม คือได้ใช้การเนี่ยผมรอดแน่นอนแต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยมีสิทธิ์ตายที่ว่า gotenks ไม่หลบได้นะเอาเป็นว่า <laughs> ผมจะใช้ละกัน เราไม่อยากจะมาเล่นซ้ำอะไรมากมายนะฮะ หมดความอดทนอะไรกับพวกนี้มากมา ก็ถือว่าเก็บบิวอัพไปก่อนละกันอย่างน้อยเนี่ยพอมันโจมตีมันได้ เอ ที เค Defense ไงติดเบิ้ลด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าผมตีไปสองรอบแล้วขาดแค่รอบเดียวก็คือจะได้ passive เต็มที่เนาะ โอ้โหแต่มันหลบหมดเลยนะ มันพิ้วจังวะ <laughs> มันหลบหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือการหลบจากความสามารถติดตัวล้วนๆนะครับไม่ได้มีผลข้างเคียงที่ว่าโอกาสหลบเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาหรือว่าอะไรนะแต่หลบอย่างพิ้วเลยอ่ะ แล้วผมแบบใช้ไอเทมไปแล้วว่าผมไม่ต้องกดใช้ผมก็รอดป่ะอย่างเงี้ย นะครับ นั่นแหละฮะ ถือว่าเก็บบิวไปก่อนจะได้รอเห็นฉากทีเดียวระเบิดตู้มไปเลยนะครับอันนี้ได้ผล เอ ที เค Defense ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะโจมตีไปสองรอบ แค่กลับมาใหม่ turn หน้านี่ก็ถือว่าน่าจะเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้า turn หน้าผมกลับมาแล้วผมเก็บ สิบเอ็ด คิได้เนี่ยยังไง damage ของ gotenks สามก็ต้องไปหลักแบบ สิบ ล้าน up แน่นอน บูเด็กตัวนี้ตี เก้า ล้านเมื่อกี้นะครับเป็นผลข้างเคียงที่ว่า gotenks ก็ support ให้กับตัวละครตัวร้ายด้วย sup damage ตัวร้ายเพราะมันเข้ามามัน support ให้สาม turn แรกนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเช่นกันเอาล่ะ มารอบนี้ไม่โดนซิลซึ่งถือว่าดีไปเลย มานะครับ อ่าสิบเอ็ด คีของ gotenks เนี่ยมันคือเกือบได้ไม้ตายเต็มหลอดอะก็คืออีกเนี่ยเราต้องการเก็บแค่สองคี เพื่อให้มันได้สิบเอ็ดคีซึ่งจังหวะนี้เก็บได้นะครับอันนี้คือสิบเอ็ดคีนะอ่ะเก็บไปนะครับทีเนี้ย พอมันเริ่มยิงไม้ตายเมื่อไหร่ก็คือ damage นี่ไปแรงแน่นอนนะแต่โดนดักหน้าอันนี้เจ็บแน่ๆเพราะว่า defense ตั้งต้นทันนี้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ถ้า สองแสนเก้าหมื่น ตั้งต้นนี่บวกหลังยิง defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปหลักประมาณ แถวแถวห้าแสนได้เลยนะเออจะบวก defense หลังยิงไปแถวห้าแสนได้ ไม่ดิเพราะว่ามันจะมีบวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่ ตอนคีสิบเอ็ดหรือมากกว่า ผมว่า defense หลังยิงจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะไปแบบ เอ่อแปดแสนหกแสนเจ็ดแสนได้เลยมั้ง เพราะเหมือนว่าตรงนี้มันเป็นผลเพียงแค่ว่าเราเราได้บิวอัพไอโจมตีอย่างเดียวอะไอการที่ว่าจะบวก เอ ที เค Defense เพิ่มเติมเมื่อมีคีสิบเอ็ดเนี่ยเหมือนจะเริ่มหลังจากเริ่มยิงใน turn แล้วนะครับมันนับแบบนั้นหรือเปล่า ไหนจะบวกจากการที่ว่าโจมตีครั้งที่สามด้วยได้ เอ ที เค Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิง Defense พี่แกนี่ไอเด็กเกรียนตรงนี้นี่ไปเป็นล้านเลยนะผมว่านะหลังยิงแบบจริงๆแล้วอะ ยิ่งมี support ยิ่งหนักแน่นอนแต่ว่าโดนดักหน้าอ่ะโดนก็ไม่โดนไม่เข้านะ damage สิบแปดล้าน ไม่มี sup แต่สิบแปดล้านแล้วคินะฮะแน่นอน เออลืมไปมันมีการ damage ด้วย มันมีการ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ คือเก็บสิบเอ็ดคิเมื่อไหร่ตัวนี้แม่งโกงเชี่ยๆเลยอะ เป็นเงื่อนไขที่ว่าคุ้มค่าที่จะแลกเปลี่ยนมากๆนะครับ มันอันนี้ผมโชคดีที่ว่าจังหวะเมื่อกี้ลูกแก้วเป็นใจด้วยไงเพราะว่าอย่างที่เห็นน่ะถ้าลูกแก้วมันเซตสวยงามอย่างเงี้ย มันเกินสิบเอ็ดคิแน่นอนเว้ยมันเกินแน่ๆนะมันเกินแน่นอนนะครับ เออ คือแบบอาจจะทำยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำได้เมื่อไหร่เนี่ยตัวละครนี้คือไร้เทียมทานเลยเพราะว่า นับ defense หลังยิงเนี่ยไปหลักล้านกัน damage ห้าสิบโอกาสในการหลบติดตัวก็ห้าสิบแล้ว damage ก็อย่างที่เห็นนะครับสิบล้าน up แน่นอนเมื่อกี้ไม่มี support นะครับถ้ามี support ยังไงก็ยี่สิบล้านผมบอกเลยโอเคทีนี้กลับมาที่ Gotenks ของเรานะครับรอบนี้มีคู่ลิงก์เป็น Gotenks ม่วงซูเปอร์ไซย่าด้วย น่าจะลิงก์ด้วยกันได้ดีกว่าโกคูสามฟ้าหรือเปล่า แต่ว่าทางที่ดีก็คือเล่นอยู่ช่องกลางจะดีสุดละมั้งโอ้โหเนี่ยแม่งได้แบบ เล่นช่องกลางเนี่ยเห็นไหมแค่เนี้ย ถ้าเป็น full link อ่ะเก็บสิบเอ็ดคีไม่ได้แน่ๆเพราะ full link แม่งบวกคีเยอะมากแค่คุณเริ่มเก็บลูกแก้วมันก็เกินไปแล้วอ่ะมันบังคับแบบว่าคุณเก็บไม่ได้แน่ๆสิบเอ็ดคีอ่ะต้องเล่นแบบนี้แทนอ่ะ ต้องหาลูกแก้วอีกสามคีซึ่งผมหาไม่ได้ว่ะ ต้องแบบนี้แหละมั้งอย่างเงี้ยได้เออเดี๋ยวนะลิงก์กับโกคูสามได้สี่ลิงก์ลิงก์กับ Gotenks สองลิงก์กับ Gotenks ล่างหนึ่งได้กี่ลิงก์ได้สี่ลิงก์เหมือนกัน จังหวะนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่าเล่นช่องหนึ่งไปเลยคือถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจนะครับว่าคุณมั่นใจว่าคุณได้สิบเอ็ดคีแน่ๆตัวละครมันเองอ่ะจะเล่นช่องหนึ่งได้เลยเพราะว่าจะมีการ damage มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนนะครับว่าหลังยิงดีสุดคือต่อให้มีการ damage ก็จริงแต่ว่า defense ตั้งต้นเนี่ยมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นมันหลัก สามแสน defense สามแสนสาม มีการ damage ห้าสิบเนี่ยมันยังสามารถโดนโดนเจ็บได้นะครับ ถ้าดีสุดก็คือต้องยิงแม้ตายไปก่อนเพราะหลังยิงบวก defense เยอะเนาะ มาเก็บไปนะครับสิบเอ็ดคิเหมือนเดิมตามสูตรตามสไตล์ มาลองดูกันว่ารอบนี้ damage จะเท่าไหร่ เพราะว่ารอบนี้ได้พลังบิวอัพเต็มแล้วด้วย โจมตีครบ สาม ครั้ง เนี่ย defense ตั้งต้น สามแสนสามหมื่น จากตอนแรก defense ตั้งต้น สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ลิงก์คนเดิม support ไม่มีเหมือนเดิม น่าจะ สิบแปด ล้านเท่าเดิมปะ น่าจะมากกว่าดิ เพราะว่ามันได้บิวอัพเต็มเออ damage ดีดไปหลัก ยี่สิบเอ็ด ล้านฮะ โอกาสคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เบิ้ลธรรมดา ห้า ล้าน แล้วพอหลังมันโจมตีเนี่ย มันโดนโจมตีไม่เข้าแล้ว คือจะโดนโจมตีหรือเปล่าเถอะ แม่งหลบพิ้วมากอะ หลบพิ้วเหมือนว่าแบบ โอกาสหลบมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆโอกาสหลบมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย รู้สึกว่ามันหลบหลายรอบมากเลยที่เห็นในคลิปนี้คือแบบตั้งแต่ phase หนึ่งแล้วเอ้ยตั้งแต่ turn หนึ่งที่มันเจอกับไอ้บูบูฮังแล้วปะไอ้บูเทงอ่ะเออหลบเก่งมากเลย เมื่อกี้ก็หลบนะหลบแบบหลบหลายรอบมากเลยครับ นั่นแหละผมชอบมาก คือเราไม่ต้องแบบ ถ้าเกิดว่ามันมันฝืนเกินไปอ่ะคุณเก็บ สิบเอ็ด คิไม่ได้อ่ะไม่ต้องเก็บก็ได้ครับไปเก็บ สิบสอง คิให้มันหลบผิวไปเลยก็ได้หลบเก่งกว่าเมื่อกี้ได้อีกน่าจะเป็นโอกาสในการหลบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆแต่ว่าจะแลกกับที่ว่า damage จะตกลงมานั่นเองนะครับ มา support ไปครับแต่ว่าคิล้น <laughs> ต้องยอมสละลิงก์กับโกคูสามอะถึงจะได้แบบว่าได้ สิบเอ็ด คิแต่ผมว่ากรณีเนี้ยผมว่าต้องดูเป็นบางจังหวะบางกรณีเว้ยผมว่าอย่างกรณีเนี้ยต่อให้คุณไม่ได้เก็บ สิบเอ็ด คินะ ผมว่าเราก็ควรเล่นกับโกคูสามต่อไปเว้ยเพราะว่าอย่างน้อยมันได้มันได้ลิงก์เปอร์เซ็นต์ทดแทนให้แล้วก็ เอ่อจังหวะเนี้ยมี support มา buff ให้แล้วอะยังไงก็คือต่อให้ยิง สิบสอง คีเนี่ย damage น่าจะไปแบบ สิบ ล้านแน่นอนนะครับผมจะลองเปลี่ยนแนวบ้างมาลองเล่นแบบยิงไม้ตาย สิบสอง คีดูนะครับ อีกอย่างคือพอมันยิง สิบสอง คีเนี่ยมันเน้นไปทางสายเอาตัวรอดไงอย่างช่องหนึ่งเนี่ยมันโดนยิงไม้ตายด้วยก็น่าจะ work ที่ว่าให้ Gotenks เนี่ยไปรับไม้ตายซะมากกว่าเนาะเพราะว่าหลังยิงก็นอกจากแบบจะหลบเก่งเนี่ย defense ก็เยอะเช่นกัน อันนี้ defense ตั้งต้น สี่แสนนะครับหลังยิงนี่ก็ปาไปแบบ แน่นอนว่า แปดแสน เจ็ดแสน ได้แน่นอนกับกัน damage เอ้ยกัน damage ไม่มีนี่หว่าเพราะว่า กัน damage ที่ว่าต้องได้จากการเก็บ สิบเอ็ด คีเท่านั้น damage สิบสี่ ล้านนะครับ ก็ถือว่ายังแรงอยู่ แล้วก็หลบนะครับอันนี้จะหลบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าพิวแค่ไหน แน่นอนว่าหลบอยู่แล้วนะครับ ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังพิวมากนะดังนั้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าโดนถือว่าคุณแม่งดวงซวยจัดๆเลยนะ ผมบอกเลย มันคือโอกาสที่แบบหลบเก่งกับพวกโกคู ยู ไอ แทบทุกตัวในเกมด้วยซ้ำอ่ะ โอกาสหลบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันจะโคตรแบบว่า มันต้องแบบมันต้องติดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ ถ้าไม่ติดถือแบบว่าควรไปทำบุญได้เลยนะครับคือเล่น Gotenks สามโจมตี สิบสอง คีไปแล้วแล้วไม่หลบเมื่อไหร่เนี่ยไปทำบุญได้เลยครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าคุณต้องไปทำบุญได้แล้วนะฮะประมาณนั้นเพราะโอกาสหลบมันเยอะมาก <laughs> ถ้าไม่ติดขึ้นมาคือแบบไอ้เหี้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วแหละจริง สิบเอ็ด Ki อีกแล้ว ผมว่าในคลิปนี้ผมทำได้ง่ายมากเลยผมหาจังหวะเก็บ สิบเอ็ด Ki ได้ตลอดเวลานะไม่ได้เก็บยากกว่าที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่า เออผมว่ามันก็เก็บง่ายอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณกะจังหวะดีและลูกแก้วเป็นใจอ่ะ มันแล้วแต่จังหวะจริงๆนะต่อให้ในคลิปผมบอกผมเก็บง่ายแต่แบบจังหวะผมมาไงเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านอ่ะไม่มี sup แต่ยี่สิบเอ็ดล้านแน่ๆแล้วคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์กัน damage ห้าสิบหลังยิง defense แม่งไปไกลจัด <laughs> defense แม่งระยะแบบแปดแสนเก้าแสนเป็นล้านแล้วกัน damage ห้าสิบแล้วโอกาสหลบห้าสิบแม่งโกงจัดเลย เป็นตัวละครที่ แสบมากๆนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจบคลิปตรงนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเพราะว่าเราได้เห็นความโหดของมันแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ damage ประมาณไหน <laughs> คือแบบว่าบิวอัพเต็มเมื่อไหร่เก็บสิบเอ็ด Ki ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับสบายแล้วฮะหลังจากมันโจมตีเนี่ยมันจะ full power มากข้อเสียคือ โดนดักหน้ายังน่าเป็นห่วงอยู่ต่อให้คุณมีกัน damage อ่ะโดนดักหน้าถ้าไม่หลบมันก็โดนเจ็บได้กับด่านสมัยใหม่นะด่านใหม่ๆมันเอาเรื่องจริงต้องมีกัน damage เยอะๆแล้วก็ defense เยอะๆถ้ามีกัน damage เยอะแต่ defense น้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวไงต้องรอยิงไม้ตายไปก่อนถึงจะแบบพอกระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เรื่องของ damage อันเนี้ยผมไม่มีข้อกังขาเลยถ้าคุณทำเงื่อนไขมันได้มันแรงจริงๆมันอย่างที่เห็นว่าในคลิปเนี้ยมันทำหลักยี่สิบเอ็ดล้านเป็นขั้นพื้นฐานอย่างแน่นอน แบบไม่มี sup ยี่สิบเอ็ดล้านและไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดล้านเฉยๆเพียวๆนะยี่สิบเอ็ดล้านแล้วมี critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัวใน passive ไม่นะจากที่ว่าเราปลดเส้นทางมาหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวละครแนวนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ตุ้มเดียว ไม่มีเบิ้ลแต่ว่ามีคิมาให้นะครับ อย่างโกคูสามเนี่ยมีเบิ้ลสุดท้ายแล้วผมมองว่าทั้งโกคูสามกับ gotenks เนี่ยก็ดีคนละแบบ gotenks มันก็ support เพื่อนได้สาม turn เช่นเดียวกับโกคูสามที่ว่าโกคูสาม support โอกาสในการคิมาให้แต่มันคนละอย่างกันนะครับผม gotenks เนี่ยเน้นแรงตุ้มเดียวไปเลยแต่จะไม่ได้ถี่เท่าโกคูสามโกคูสามมีเบิ้ล ประมาณนั้น ดีทั้งคู่นะครับ <laughs> เล่นด้วยกันได้ด้วยเอาเป็นว่าใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครของ gotenks สาม Super EZA นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ